นี่ครับพี่น้อง นี่ครับเสร็จแล้ว สวัสดีครับอยู่กับผมอีกเช่นเคยครับ เปาสายบันเทิงวันนี้ก็ จะทำไอ้นี่เขาเรียกว่าอะไรนะข้าวหลามข้าวหลามก็เราจะมาผ่ามะพร้าวอันนี้ต้นไผ่ อันนี้พ่อผมไปตัดมาให้ ผ่ามะพร้าวเพื่อเอากะทิมันไปใส่กับข้าวหลามครับ อะไรลูกพี่ กินโอ้โห โอ้เจ้านี่ นี่นี่ รู้ไหมว่าทำไมผมถึงไม่ซื้อกะทิ เพราะว่ากะทิเขาไม่มีจาวให้ ในมะพร้าวเขามีจาวเดี๋ยวคุยกันก่อน เอาเอาชิมดูเอา มาลุ้นกันนะครับว่าจะมีจาวไหมโอ้โห เน้นๆเลยครับเนี่ย ถ้าคนไม่เซียนนี่เขาเรียกว่าอะไรนะบาดมือ ผมแบบขูดแบบไม่มองก็ได้นะ เซียนไง
หลับตาสิ หลับตาขูด
หลับตาก็ได้นี่นี่ เซียนหมดแล้วนี่ นี่ อันนี้ก็จะเป็นการคั่ว ถั่วดำครับ นี่ก็กะทินะครับ
เอาบีบบอกแก
บีบ
กะทิ เรียบร้อยหรือยัง ยังเลย กับใช้การเออหรืออย่างนั้น
ครับผมก็อันนี้มันเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะเคล็ดโบราณโบราณนะเขาว่ามันจะมี มันจะมีกลิ่นอายหรือว่ามีมีเขาเรียก กระเจียตุงกระเจียตุงก็คือถ้าเป็นแปลเป็นไทยก็เป็นเขาเรียกว่าดินปืนดินปืนจากบ้องนี่ครับ คือเขาไม่ให้ตัดจากโคนมา
เอาไว้
เขาให้ตัดจากปลายลงไป ถ้าตัดจากปลายลงไปมันมันจะมีเหมือนกับว่าไอ้ดินปืนของบ้องน่ะจะมีอยู่ถ้าเราตัดจากโคนขึ้นมาปลายดินปืนจะไม่มีอาจจะ
เดี๋ยวมามันมา
อาจจะช่วยในอะไรนะเวลาเผาให้มันสุกไวว่าใหญ่ไหม
อืม
อ่าก็นั่นแหละทริคแค่นั้นครับคือช่วยให้แบบเวลาเผาสุกไว นี่ก็เป็นการเคี่ยวกะทินะครับ เราจะเคี่ยวให้แตกมันก่อน อันนี้ใส่น้ำก่อน ให้ให้บ้องมันชื้น เพื่อที่เวลาเผามันจะบ้องจะได้ไม่ไหม้นะครับ นี่น้ำครับผมก็ นี่ครับ เจเงาะมาแล้วนะเวลาจะถ่ายคลิปมาอย่างนี้แหละครับเนาะแพทไปทางโน้นคนกินเยอะนะเออรู้เถอะทางโน้นนะคนกินเยอะนะนั่นแหละครับไม่ใช่เสื้อสีส้มเด้อเสื้อเสื้อกีฬาอเมซอนกินเยอะกว่าเพื่อน <laughs> ก็ครับนี่อันนี้ข้าวเราแช่ อันนี้ได้ข้าวมาจาก น้องเพลวเด้อน้องเพลวข้าวเหนียวให้มาถุงหนึ่งแต่ว่าแช่แล้วมันบวมขึ้นนะครับ อันนี้อันนี้ก็ต้ม ต้มมาดูต้มกะทิใส่ถั่วด้วยนี่ใส่ถั่วดำด้วยนี่ นั่นแหละครับ วันนี้มาลุ้นกันว่าจะสุกหรือจะไหม้ครับ นี่เป็นการคั่วเลยครับ
แล้วก็ผัด
น่ะ
ป๊าดไปตาแซ่บหลาย
ครับผมก็
เออก็น่าค่อยๆใช่ไหม
ก็เรา บ้านเราน่าจะกินแค่นี้ครับที่เหลือก็เป็นของแก้มหมดเลยนะครับ อ่าก็ คลิปนี้พ่อจุนพ่อจุนกับพี่ด่างเขาชอบดูเด้อนี่เด้อบุ่มร่วงโตกราวมาให้อ้อย
เอาล่าม
นี่ครับใส่น้ำตาล
เผื่อกินวันหลัง
เขาเลยเซลไง
พอแล้วนะ
กล่องตรงยัดเออพอแล้ว
กำลังโต
นี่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 ปึ๊บครับผมคอสวยครับเจ๊คนนี้นี่
ยัดนี่เออ
อันนี้คอสวยเลยเนี่ยแต่ว่าแต่ว่าเดี๋ยวเขาจะไปช่องจอมอยู่ช่องจอมไฟไหม้ไงเขาเปลี่ยนไม่ได้ช่วงนี้ <laughs> ซื้อตองช่องจอม
ทองจอมจอม
ช่วยย่าง ช่วยกันดู
เจาะทุงแก๊สว่าน่วงควรเจาะบ่อยไอ้ก็เจาะทุงปืน
เอ๊ะลงปัวตื่นต่อบากันแน่
ให้เวลาถ่ายคลิปเขาชอบพูดภาษาสวย
ก็นอตอนตกแตง
แล้วก็
พูดเป็นไรกับภาษาสวยเนาะ
แล้วก็เอฟซี ก็งงไงพูดภาษาอังกฤษอะไร
ช่วยบุกช่วยบุก
อ๋อนี่อันนี้เขาเอา ก้านก้านอะไรนะก้านก้านกล้วยเอามาแทงครับเอามา
กล้วย
กระทุ้งให้มันเข้า
ให้มันแน่นๆ
ก็ไป
อืม
เทิน
นี่ครับเสร็จแล้ว
ยังเผา
เรือเผาครับ นี่เด้อนี่นี่คนเสื้อน้ำเงินเขาจองไว้ไอ้
จองสิบบ้อง
โอ้เองเอาไปเผาบ้านเองเลยกินคนเดียวเลย <laughs> นี่อันนี้คือเราก่อไฟแล้วเดี๋ยวเราก็เผาข้าวหลามเราใช้ ต้นกล้วยเป็นคานนะเพราะว่าต้นกล้วยเขาจะทนทนไฟเงี้ยมันจะไม่ไหม้แล้วก็เอาวางปุ๊บแล้วเอาข้าวหลามมาวางพาดพาดนี่แหละครับเดี๋ยวรอให้ไฟมันเป็นถ่านก่อน มาครับถึงขั้นตอนการเผาแล้วเนาะ แต่ว่า เผาเลยเผาเลยเพราะว่ามีหลายคนหิวแล้ว ครูก็หิว ทุกคนหิว ครับผมก็เมื่อคืน เผาเสร็จแล้วแหละ แต่ไม่ได้ผ่าเพราะว่าแสงมันไม่มีเนาะพี่น้องนี่ <coughs> ได้เยอะอยู่ครับ ก็แจกจ่ายน้องๆญาติพี่น้อง ก็ใครเห็นคลิปนี้แล้วเมื่อคืนกินข้าวหลามก็อย่าลืมคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์เด้อ นี่ครับ อันนี้อันนี้เราถ้าเผามันจะเป็นแบบนี้ครับนี่ เผาเสร็จแล้วจะเป็นแบบนี้ แต่เนี้ยเขาแกะเปลือกไว้แล้ว มันจะง่ายต่อการผ่าไง จะง่ายต่อการผ่า <coughs> ดูเพื่อนๆอู้ย จริงๆข้าวหลามเขาต้องรอให้เย็นกันนะถึงจะกินอ่ะ เพราะว่า ข้าวมันยังเหนียวอยู่มัน มันไม่มันจะไม่ติดอย่างนี้ โอเคเดี๋ยวชิมเลย นี่ครับพี่น้อง เป็นข้าวเหนียวเก่าเลย อืม มีถั่วดำอ่ะ ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับให้ดู วิถีบ้านนอกเนาะวิธีการเผาข้าวหลามมีทริคยังไงตัดตรงไหนก่อนอะไรยังไงครับอันนี้ก็ถือว่าอร่อยครับผ่านครับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับดูอยู่จังหวัดไหน อยู่อำเภอไหนหรือว่าอยู่ภาคไหน ว่าอยู่ที่ไหนก็คอมเมนต์กันมาครับว่างๆก็มาสนุกมาแจมกับผมได้ครับยินดีต้อนรับครับสวัสดีครับ